Insaniquarium อะ สนุกสนุก ไอ้เหี้ยนางเงือกดูไอ้เหี้ย เจ็ดเป็ด เร็ว ไอ้เหี้ยปลาโตไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ หาดูที่ไหนไม่ได้นะเนี่ย ไอ้เหี้ยใครตดวะ ดะดึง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 ดะดึงดึง อ่ะเฮ้ยทำไมทำไมปลาผมเป็นสีเขียวครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ใครตดวะ เหมือนแม่งเฮ้ยปลาสีเขียวอะไรเนี่ยฤดูผสมพันธุ์ ดูนะ เอาอัดติด